สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแตกไฟล์ GTA San ที่ผมลงไว้นะครับ มันจะมีตัวนี้เนี่ย GTA San 300 MB เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็น Data ตัวนี้ ให้ทุกคนแตกไฟล์ครับ แตกไฟล์ไปครับ รหัสก็คือ J จุด J จุด 3 ตัวแค่นี้นะครับ แตกไฟล์เสร็จนะครับ เรามาแตกไฟล์ตัวนี้ต่อ แตกไฟล์ GTA San 300 ต่อ แล้วก็จะได้ไฟล์ตัวนี้เนี่ยมา แล้วก็ไฟล์APK มาโปรไฟล์ไม่ใช่ครับ ขอโทษครับ ไฟล์ Data ทีนี้เราได้มาแล้วก็เข้าไปที่คอม กดเข้าไปมันจะเจอ com Rockstar ให้ทุกคน Copy นะครับ Copy เสร็จ ให้เข้ามาไฟล์ที่เราแตกก็คือ GTA San 300 MB เข้ามาปุ๊บ เข้าไปกดที่ Android Data มันจะเป็น com Rockstar ให้ทุกคนวาง ก็ให้ทุกคนเข้าไปอีก เจอไฟล์อย่างนี้ เช็คดูก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างนี้ไหม เข้ามาปุ๊บแล้วก็วาง วางปุ๊บแล้วก็กด Copy Copy เสร็จ แล้วก็มาที่ Android โอ้ไม่ใช่ครับ มาที่หน้าแรกก่อน แล้วก็ Android Data แล้วกดวางมันก็จะเข้าได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ครับ อันนี้ก็มีอะไรมากครับ ขอบคุณครับ